ช่วงนี้เรื่องช้างช้างกำลังมาแรง เรามาดูอะไรที่เกี่ยวกับช้างดีกว่าครับ
อันนี้คือขอช้างนะฮะก็คือ ขอช้างเนี่ยเขาแบ่งเป็นสี่ประเภท
ครับ ครับ
นะครับก็จะมีทั้งขอเขาเรียกขอไม้เท้า
ครับ
นะฮะขอปิ่น
ครับ
ขอเกราะ
ครับ
นะฮะแล้วก็ของ้าว
อืม อันนี้
อันนี้ให้ทายเขาเรียกว่าอะไร
โอ้ ถ้าเงาก็น่าจะเอาเงาแล้วกันครับ ผมเคยได้ยินแต่แบบนี้
อ๋อไม่ใช่ฮะ
ไม่ใช่เหรอครับ
อันนี้ขอเกราะ
ขอเกราะ
ขอเกราะก็จะมีโค้งข้างบน
แตกต่างยังไงอะครับ ขอเกราะ
สวยงาม ก็คือ เดี๋ยวจะมีรูปให้ดู
อ่า
นะแต่ละอย่างแตกต่างกันยังไงแต่นี้พิเศษนะอันนี้ก็
อืม
สมัยอยุธยาตอนปลายนะครับ
ครับ โอ้โห
แล้วก็มีเกรินด้วยอันนี้เขาเรียกเกรินก็คือเป็นการบอกถึงยศศักดิ์ของผู้ใช้หมอช้างของหมอช้างที่ใช้นะฮะหรือว่า
เกิน
เจ้ากรมคชบาล้
โอ อันนี้ความรู้ใหม่ผมเลย
นะ
ถ้าเกิด
ครับ
ยศไม่ถึงก็ใช้ไม่ได้ใช่ไหมครับ ห้ามหยิบ
นะอันนี้ค่อนข้างเป็นยศสูงนะครับ
แล้วดูยังไงอะครับ
อ๋อเขาก็จะใส่เพิ่มมันเหมือนเป็นเครื่องตกแต่งอันหนึ่งแค่นั้นเองนะฮะแล้วส่วนลวดลายมันก็จะมี
อ๋ออ๋อ แยกขึ้นมา
บ้างใช่
เป็นโอเค
ฮะแล้วตัวขอช้างเองเนี่ยเขาถือเป็นเครื่องรางเครื่องมงคลด้วยนะฮะ
ครับ จริงป่ะครับ
เพราะว่าจริงๆอ่ะเป็นเครื่องมงคล1 ใน 8ของศาสนาพราหมณ์นะฮะแล้วบางตำราก็บอกว่าเป็นศาสตราของพระพิฆเนศนะครับ
อ่า ครับ อืม
แล้วก็ หลังๆมานี่นะฮะก็มีการทำพวกขอช้างเนี่ย
มันที่เป็นเหมือนทำเล็กๆ
น่าทำเล็กๆเพื่อบูชา
ทำเป็นของบูชานะครับของมงคล
นะฮะเพราะ ว่าเขามีความเชื่อว่าจะเหนี่ยวทรัพย์
ครับ อืม
นะฮะเหนี่ยวเงินเหนี่ยวทองนะฮะมีอำนาจวาสนา
อืม
นะฮะหรือว่า
ครับผม
ติดบ้านไว้เนี่ยก็จะ ปกป้องคุ้มครอง
ว้าว โอ้โห
นะครับ
กี่ปีแล้วครับ อายุ
นี่ฮะก็ต้องมีสัก200-300 ปีน่าจะได้
โอ้โห มีความหนักนะครับ
นะครับ
อันนี้ผมเอาไปบูชาได้ไหมครับ
มีความหนัก
จะไปเหนี่ยวทรัพย์บ้าง
<laughs> เหนี่ยวทรัพย์ <laughs> แล้วเวลาบูชาเขาบอกว่า
ครับผม
ต้องหันออกนอกบ้าน
ต้องหันออกนอกบ้านด้วย
ไม่ให้เกี่ยวเข้ามา
อ๋อ โอ้โหเสร็จเลยถ้าไม่ถามเนี่ย
<laughs> ครับ แต่จริงๆเป็นความเชื่อตั้งแต่โบราณแล้วนะฮะเรื่องขอช้างซึ่งเป็นอาวุธของคนที่เขาเรียกว่ามีอำนาจวาสนาเพราะว่าสามารถจะบังคับสัตว์ใหญ่ได้
นะครับ ครับ โอ้โห
นะครับ
โอ้ยขอช้างนี่มีความเชื่อหลากหลาย เพื่อนๆมีความรู้แชร์กันครับ
ครับ
คอมเมนต์กัน อยากได้ความรู้เยอะๆนะครับ
ครับ
ของพี่โอ๊คเนี่ยที่มีเพื่อนๆมาคอมเมนต์กัน พอมีหลายๆคนที่มีความรู้มาคอมเมนต์มันก็ได้ความรู้เพิ่มนะพี่เนาะ
อืม ครับครับก็สนุกดีฮะหลากหลายเพราะว่าตรงนี้เนี่ยคือมันเป็นความรู้ซึ่งบางอย่างมันไม่ได้บันทึกมาแต่ต่อเนื่องนะครับฮะ
บาง ครับผม สวยมาก สวยและหนักด้วยของจริง ก็จริงนะครับ การที่เพื่อนๆได้มาออกความคิดเห็นกัน พวกเราก็ได้ความรู้ใหม่ๆเสมอ สนุกดีครับ